ดูดวงชาวราศีเมษ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะซื้ออะไรสามข้อบ้าง นะครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา คนถูกรางวัลที่หนึ่งส่วนมากคิดไว้หมดแล้วเขาก็จะซื้อบ้าน ซื้อรถ นะครับซื้อทอง นะครับคิดแต่สมบัติไว้ก่อนแต่บางคนมันมีข้อแปลกประหลาด ก็คือ นะครับ จะไปซื้อสามีซื้อภรรยานะครับเพื่อจะไปแต่งแต่งงานนั่นเอง นะผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความคิดที่มนุษย์ปรุงแต่งเอาไว้นะผมแต่ในโชคชะตาชาวราศีเมษแตกต่างกัน ในโชคชะตาของท่านพอท่านถูกรางวัลที่หนึ่งดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งหนึ่งดาบทันที นะผมหนึ่งดาบบ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกถึงการตัดสินใจอย่างน่ากลัว ครับเพราะฉะนั้นท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบสามอย่างมีอะไรบ้างมันต้องสำคัญนะ มันต้องจำเป็นนะนะครับมันเป็นสิ่งที่จะมาแก้ไขชีวิตท่านใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นท่านคิดได้ดีนะถ้าท่านมานั่งคิดข้าพเจ้าซื้อนะครับ ซื้อสิ่งนี้นะครับผมมันเกิดประโยชน์หรือไม่นะครับถ้าไม่เกิดประโยชน์ชีวิตพังนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับ กี่สิบล้านก็หมดนะ นะเพราะฉะนั้นหนึ่งดาบเกิดขึ้นท่านต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงนะครับหนี้สินเคลียร์ให้หมดอย่าเหลือเลย นะผมอัศวินส่งมอบถ้วยเหรียญนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จมาสู่ตัวท่าน ท่านจะคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำ ครับทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังให้ท่านคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบตกตำแหน่ง The Lover ก็แปลว่าจะมีความสุขมากขึ้น ธุรกิจการงานการเงินก็จะราบรื่นเกิดความแช่มชื่นและให้ท่านริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะผมจะทำเหมือนเดิมตลอดไป ก็มีอันควร แต่ว่าให้ระแวดระวังเป็นพิเศษ อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดทันที ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเหมือนกับไม่มีสิทธิ์เลือกต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง นะผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเหมือนกับมีอะไรบางอย่างจะทำให้ท่านนะครับต้องทะเลาะวิวาท นะฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงทะเลาะวิวาทเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว อัศวินส่งมอบนะครับอัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นพระราชาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิด การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง The Star การชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดพระราชาส่งมอบนั่งบนบัลลังก์นั่งได้รับถ้วยทอง แปลว่าไพ่ชะตาชีวิตตกตำแหน่งที่ดี นะเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องเลือกในสิ่งที่ดีสำหรับตัวท่าน การที่ท่านจะเลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียเป็นดวงชะตาที่เปิดรับทรัพย์รวยโชค ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาท่านจะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีเดอะซันมันเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียอย่าไปกลัว นะครับผมเลือกคิดพินิจไตร่ตรองมุ่งมั่น นะครับผมมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีชะตาชีวิตดวงชะตาจะเปิด ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจะเต็มตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้อาหารคู่เกิดความเย็นชื่น การชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune จัดหนักจัดเต็มให้เป็นอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ
ราศีเมษเป็นราศีแรกของจักรราศีมีดาวอังคารเป็นดาวปกครองชาวราศีเมษมัก มีลักษณะเด่นคือกล้าหาญมุ่งมั่น และเป็นผู้นำในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีเมษ มีแนวโน้มที่ดีในหลายด้านแต่ก็มีบางจุดที่ต้องระมัดระวังมาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานอาจมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายเข้ามาซึ่งจะเป็นโอกาสให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ สำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กรอาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นหัวหน้าทีมหรือได้รับผิดชอบงานสำคัญนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ความสามารถของคุณแต่ต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานควรใช้วาจาที่สุภาพ และเป็นมิตรเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระจะมีโอกาสได้งานใหม่ๆ ที่น่าสนใจอาจมีการติดต่อจากลูกค้าต่างประเทศ หรือได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ควรใช้โอกาสนี้ในการขยายเครือข่ายและสร้างชื่อเสียง ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเช่นความล่าช้าในการดำเนินงาน หรือการตัดสินใจของทีมคุณต้องใช้ความอดทนและความยืดหยุ่น ในการรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ ทำให้มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุน สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจมีโอกาสได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษ จากผลงานที่โดดเด่น นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการทำงานพิเศษ หรืองานเสริมที่สร้างรายได้เพิ่มเติม สำหรับนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการจะมีโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มธุรกิจใหม่ ที่น่าสนใจการลงทุนในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นควรวางแผนการเงินและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมษที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการศึกษาและการสื่อสารอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ทำให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณจะมีความสามารถในการจดจำและเข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหานอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำงานกลุ่มหรือโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนร่วมชั้น สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงแต่ต้องไม่ประมาท และต้องเตรียมตัวให้พร้อมควรใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนและฝึกทำข้อสอบเก่าให้มากๆ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความเครียด หรือความกดดันเกิดขึ้น ควรหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมผ่อนคลายบ้าง เพื่อรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและการใช้ชีวิต ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมษที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายตลาดและเพิ่มยอดขายดาวศุกร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งและความสวยงามอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ทำให้สินค้าหรือบริการของคุณเป็นที่สนใจของลูกค้ามากขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีโอกาสได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ หรือได้ลูกค้ารายใหม่ ที่มีศักยภาพสูงควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความประทับใจ และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า การทำการตลาดออนไลน์จะได้ผลดีในเดือนนี้ ควรใช้สื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ ให้เป็นประโยชน์ ในการโปรโมทสินค้าและบริการอาจพิจารณาการจัดโปรโมชั่นพิเศษ หรือแคมเปญการตลาดใหม่ๆ เพื่อดึงดูดลูกค้า อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนอาจมีการแข่งขันที่สูงขึ้น ในตลาดคุณต้องพร้อมปรับตัวและคิดค้น กลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อรักษาความได้เปรียบทางการแข่งขัน ควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง เกณฑ์การเดินทาง สำหรับการเดินทางของชาวราศีเมษในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเดินทางและการขยายขอบเขต อยู่ในตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ทำให้การเดินทางส่วนใหญ่เป็นไปอย่างราบรื่น และมีความสุข ในช่วงต้นเดือนอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการพักผ่อน การเดินทางครั้งนี้จะนำมา ซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆ และโอกาสในการเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง สำหรับการเดินทางในประเทศจะมีโอกาสได้ไปสถานที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยไปมาก่อน อาจเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ หรือการเยี่ยมชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนควรระมัดระวังเรื่องการเดินทางในช่วงกลางคืน หรือในสภาพอากาศที่ไม่ดีควรตรวจสอบสภาพรถและอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมก่อนออกเดินทาง สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางเพื่อธุรกิจจะมีโอกาสได้พบปะกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจในอนาคต โดยสรุปเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ ในหลายๆด้าน ทั้งการงานการเงินการเรียนและการเดินทางแต่ก็ยังมีบางจุดที่ต้องระมัดระวังการใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่และรับมือกับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในเรื่องความรักดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อาจทำให้คุณใจร้อนและหุนหันพลันแล่นได้ง่าย จึงต้องระมัดระวังในการแสดงออกและสื่อสารกับคนรักหรือคนที่คุณสนใจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวและเรียนรู้ซึ่งกันและกันคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายบางอย่างอาจมีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่รักแต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะนี่เป็นโอกาสดีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับพฤติกรรมบางอย่างของคู่รัก พยายามอย่าด่วนตัดสิน หรือโต้เถียงรุนแรงแต่ให้พูดคุยกันอย่างใจเย็น และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายการสื่อสารที่ดีจะช่วยให้คุณเข้าใจกันมากขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันได้ ช่วงกลางเดือนความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้น คุณจะรู้สึกใกล้ชิด และเข้าใจคู่รักมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือทำกิจกรรมที่สร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน เช่นการไปเที่ยวพักผ่อน หรือการทำงานอดิเรกที่ทั้งคู่ชื่นชอบ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ในชีวิตคู่อาจมีปัญหาเรื่องการเงิน หรือการทำงานที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ จงอย่าลืมว่าคุณและคู่รักเป็นทีมเดียวกันร่วมมือกันแก้ไขปัญหา และให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันความรักและความเข้าใจจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและกล้าที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจนี่เป็นโอกาสดีที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานงานสังคมหรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่อย่างไรก็ตาม ให้ระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน ช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับคนที่ถูกใจ และรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่แต่อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปหรือคาดหวังมากเกินไปให้เวลากับความสัมพันธ์นี้ในการพัฒนาอย่างช้าๆและเป็นธรรมชาติการรู้จัก และเข้าใจกันต้องใช้เวลา ดังนั้นจงอดทนและเปิดใจรับฟังอีกฝ่าย ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนหรือไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนมากกว่าหนึ่งคนที่คุณสนใจหรืออาจรู้สึกลังเลที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ ให้ใช้เวลาในการทบทวนความรู้สึกของตัวเอง และพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในความสัมพันธ์อย่าใจร้อนหรือรีบตัดสินใจแต่ให้ฟังเสียงหัวใจของคุณและทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าถูกต้อง คำแนะนำเพิ่มเติม ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดสิ่งสำคัญที่สุดในเดือนนี้คือการรักษาสมดุลระหว่างความต้องการของตัวเอง และความต้องการของคนอื่น อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปแต่ก็อย่าละเลยความรู้สึกของตัวเองเช่นกัน การสื่อสารที่ชัดเจนและจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณราบรื่นขึ้นอย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกหรือบอกสิ่งที่คุณต้องการแต่ก็ต้องรับฟังและเคารพความคิดเห็นของอีกฝ่ายด้วย สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลตัวเองและทำในสิ่งที่คุณรักความสุขและความมั่นใจในตัวเองจะช่วยเสริมเสน่ห์และดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณ